หน้าสี่ ทบทวนพยัญชนะนอเณรถึงนอหนู อ่านชื่อพยัญชนะนอเณรถึงนอหนูตามลำดับแล้วฝึกเขียน นอเณร ดอเด็ก ตอเต่า ทอถุง ทอทหาร ทอธง นอหนู พยัญชนะตัวใดคะที่ออกเสียงเหมือนกัน นอ ดอ ตอ ถอ ทอ ทอ นอ นอเณรกับนอหนูออกเสียงเหมือนกันค่ะ ทอทหารกับทอธงออกเสียงเหมือนกันค่ะ มาฝึกเขียนพยัญชนะกันนะคะ ลากเส้นไปตามลูกศร เราจะกดย้อนดูซ้ำ หรือกดหยุดวิดีโอตามต้องการก็ได้ค่ะ ฝึกเขียนพยัญชนะกันด้วยความตั้งใจ ว้าว เสร็จแล้วสวยจัง ทำแบบฝึกเสร็จแล้ว ดูที่มุมบนด้านขวา เด็กๆคิดว่าผลงานนี้เป็นอย่างไรคะ เลือกระบายสีในภาพเลยค่ะ ดีมาก พอใช้ หรือปรับปรุง แล้วพบกันใหม่ในแบบฝึกต่อไปค่ะ